ถ้าคุณมีโอกาสได้เจอแพรอีกครั้ง คุณอยากจะพูดอะไรกับแพร ฉันแค่มีเรื่องอยากจะขอให้คุณช่วย
ผมคงไม่อยู่กวนใจแล้ว เราคงไม่มีโอกาสได้เจอกันแล้วแหละ
ฉันมีของจะฝากให้แกส่งให้บ้านอัครไพศาลสกุล ตอนนี้เลยนะ
เชี่ย
อะไรกันจะพบ
เหี้ยเคมันส่งมาป่ะ
กูควรจะต้องฆ่ามึงมากกว่ามั้ง เพราะกูเป็นคนที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดในคืนนั่นไง
มันต้องตายถ้ามันไม่ตายมันจะไม่หยุดอ่ะ
เหี้ยเคสอะ ให้ผมฆ่าแม่งเลยปะ